สวัสดีครับ วันนี้พามาชม พระสมเด็จนะครับ สมเด็จเงินไหลมานะครับหลวงพ่อฤๅษีลิงดำพุทธาภิเษก ปี35นะครับ รุ่นนี้ก็ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ หลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับ ขนาดก็จะใหญ่กว่า พระคำข้าวเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเนื้อผงนะครับ อันนี้จะพามาดูมวลสารนะครับ อันนี้มวลสารนะครับ เป็น เส้นๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น เกศาหลวงพ่อหรือว่า เป็น ชั้นหมาก น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ เห็นเส้นได้ชัดเจนเลยนะครับ ที่ผมวงไว้ นะครับ เป็นมวลสารนะครับ ก็แปะทองนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ หลักร้อยปลายๆถึงพันต้นๆนะครับ ก็ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับน่าสะสมน่าบูชาอีกรุ่นนะครับ เป็นอีกรุ่นที่แนะนำนะครับ ของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับขอบคุณครับ